คอม อ่าไม่ใช่ว่าอ่ะทีนี้พอเราใส่ข้อมูลเสร็จแล้ว เราจะให้มันอยู่คณะไหนมันก็จะมีให้เลือกเห็นไหมครับ วิทย์คอมอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์เนาะก็เลือกเอา แล้วก็ go นะครับ ใส่อีก ตัวแรกมันเป็น auto increment ไม่ต้องพิมพ์นะครับ คลิกตรงนี้เลย ภาษาอังกฤษแล้วกัน วิทยาการการจัดการมีสาขาอะไรบ้าง
นี่เนาะ
สาขาบัญชีไหม
บัญชีครับ
บัญชีเนาะ
การท่องเที่ยว
บัญชี
การตลาด
อินเสิร์ตไหม
มีการท่องเที่ยวด้วยเหรอ
อินเสิร์ตไหมมมสครับมีการท่องเที่ยว
เออหน้าสาขาบัญชี
เสิร์ตไหมเออ เด
ตรงนี้นะครับ เราจะเอาวิทยาการวิทยาการการจัดการแล้วก็เลือกเห็นไหมครับ แล้วก็ go ไป
อังอิง
ข้อมูลของเรามันก็จะเป็นลักษณะนี้ มันก็จะมีลิงก์เห็นไหมครับ foreign key ที่มันลิงก์ไปได้ก็จะสามารถคลิกไปดูตารางนั้นได้ อ่า เสร็จแล้ว เอาข้อมูลไหนอีกที่เราต้องใช้ address กับ m อ้าว
ให้กันสิ มีให้กันหาอะไรไหม
สร้าง table student สิ สร้างให้ดูสิ table student สร้างไง อ่ะเดี๋ยวไปสร้างดูนะครับ table student มันต้องมี field สอง field ที่เป็น foreign key ทีนี้เดี๋ยวผมมันจะมันจะบ่ายสี่โมงครึ่งก่อน ทีนี้พอเราได้เราได้ฐานข้อมูลมาแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีฐานข้อมูลอยู่หนึ่งตัว ในนี้มีกี่ table
หนึ่งสองสาม
ในฐานข้อมูลผมมีกี่ table
สามตาราง
สาม table นะครับ ทีนี้เราเราจะพอเราพอเราพอเราออกแบบเสร็จแล้ว เราจะไปใช้งานจริง ๆ เนี่ย มันจะไม่ได้ใช้อยู่ที่คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กเรา มันจะต้องอัพทั้งก้อนเนี่ยคำว่า register ทั้งก้อน รวมทั้งสาม table นี้ รวมทั้งตารางที่อยู่ใน table นี้ขึ้นไว้บนเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ เนี่ยขึ้นไว้บนเซิร์ฟเวอร์ วิธีการคือเราต้อง export ทั้งก้อนนี้ออกมา ก็คือ ดึงมันออกมานะครับ export มันออกมา export ออกมาเนี่ย มันจะมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นชื่อฐานข้อมูลไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูล ชื่อ table ข้อมูลที่อยู่ใน table นั้นๆ รวมถึง relation ของมันด้วยรวมถึง foreign key หรือ relation ของมันด้วยนะครับ มันจะมันจะออกมาทั้งหมด ซึ่งรูปแบบที่มันออกมา มันอยู่ในไฟล์ที่มีนามสกุล จุด เอส คิว แอล อ๋อทำยังไงทำยังไง วิธีการนะครับ เราจะเอาออกมาทั้งก้อนเลย เราคลิกที่ตรงนี้ก่อน ฐานข้อมูลเรา ตอนนี้มันมีสาม table นะครับ เลือก export หรือส่งออกหรือนำออก export นะครับ ส่งออกนะครับ export ส่งออก คลิก export นะครับ
ที่กันสามเออ นี่ เขียนสาม
ตอนนี้ถ้าเกิดเราคลิก register เนี่ยมันก็คือฐานข้อมูลทั้งก้อนนะครับ
อ่า
มันจะมีตรงนี้ สาม อัน ก็คือชื่อ table สาม table นะครับ ลงมา ตรงนี้ติ๊ก save save file ส่วนใหญ่แล้วมันติ๊กให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ go มันจะ save ไฟล์ไฟล์หนึ่ง ชื่อว่าชื่อว่าเดียวกันกับฐานข้อมูลนั่นแหละ ชื่อเดียวกันกับฐานข้อมูลนั่นแหละ
อาจารย์ครับอาจารย์ไปซ้ำ
จานไม่ต้องทำอะไร
มันคือกัน
อะไรนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
go เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมัน go เลยครับ
โอ้ยกูคือกันนี่วะ กูใช่
ไปยัง
ได้
มีไฟล์หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ไฟล์นี้แหละ เป็นไฟล์ที่เราจะต้องใช้ ไปดูที่ไฟล์มันก่อนเนาะ ไปดูที่ไฟล์มันก่อนเนาะ ไฟล์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อมานิดนึงพวกเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ของผมมีหลายไฟล์ซ้ำกันแล้ว ผมตั้งชื่อว่า
ซี เอสสอง
register ของห้องห้องไหนห้องสองแล้ว
ซี เอสสอง ซี เอส สองครับ
เปลี่ยนชื่อไฟล์เฉยนะครับ เรามีโปรแกรม Edit Plus อยู่แล้ว เราลองเข้าไปเปิดดูซิ เปิดใน Edit Plus หรือว่า Notepad ก็ได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ที่มีคำสั่ง เอส คิว แอล ซึ่งคำสั่ง เอส คิว แอล ก็คือคำสั่งสร้างฐานข้อมูล สร้างตาราง insert ข้อมูลใช่ไหมครับ เราลองไล่ดู เอาเอาตัวอย่างก่อน เนี่ยเห็นไหมครับ create table นี่คือคำสั่ง เอส คิว แอล is not exist address อะไรก็ว่าไป กำหนด field ไอ ดี ขนาด สี่ เป็น int กำหนด ไอ ดี ที่ชื่อว่า no เป็นวาจาขนาด เห็นไหมครับที่เราเขียนเมื่อกี้นี้ ซึ่งสิ่งที่เราเขียนเมื่อกี้นี้ มันจะกลายไปเป็น มันจะกลายเป็นคำสั่ง เอส คิว แอล เห็นไหมครับ เนี่ย auto increment ด้วย เห็นไหมครับ not null ด้วย ไม่ได้ติ๊กก็ not null เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน not null not null not null หมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็มี primary key เป็น เอ ไอ ดี เห็นไหมมี primary key เป็น เอ ไอ ดี เสร็จแล้วพอสร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้ว มันก็จะมีคำสั่ง insert into เห็นไหมครับ ใส่ข้อมูลลงไป เป็นข้อมูลเมื่อกี้นี่แหละ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราใส่ อันนี้เป็นข้อมูลบ้านของไอ้บ้านก็ว่าไปนะครับ
แล้วแก้ในนี้เลยก็ได้
แก้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จะแก้ตรงนี้เลยก็ได้ อ่า จะแก้ตรงนี้เลยก็ได้ ทีนี้ table ที่สองก็เหมือนเห็นไหมครับ เหมือนกัน นี่ table ที่สองเหมือนกัน อ่า เหมือนกัน มี primary key เหมือนกัน table ที่สามก็เหมือนกันนะครับ table ที่สามชื่อว่า major นอกจากมันจะมี major แล้วมันยังมีอะไรนี่ ไหนล่ะ key เห็นไหมครับ เป็น f name เป็นเป็น foreign key เป็น
เอฟเนี่ย
index นะครับ ตรงนี้เป็น index นะครับ มาหมด พูดง่ายๆคือมาหมด เสร็จแล้วเราจะใช้เราจะใช้ฐานข้อมูลนี้ในอนาคตเราจะต้องอาจจะต้องขึ้นเอาไปอัพบนเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมันจะอัพแค่ครั้งเดียวนะครับ จะอัพแค่ครั้งเดียว โดยอัพเสร็จแล้วมันก็จะมีหน้าที่ในการจัดการ อัพยังไงทีนี้ สมมุติว่าอะไรผมขอ copy ไฟล์นี้ก่อนนะ ไหนล่ะ register ซี เอส สอง เนี่ย ก๊อปไปที่เดสก์ท็อปสมมุติว่าผมไปใช้งานเครื่องเครื่องอื่น เครื่องเครื่องอื่นแน่นอนมันมันจะยังไม่มี มันจะยังไม่มี ฐานข้อมูลผมใช่ไหมครับ เช่นผมลบออกเลย ตรงนี้ลบออกไปเลย ทุกคนไม่ต้องลบก็ได้นะ เดี๋ยวผมลบให้ดูเฉยๆตอนนี้ไม่มีใช่ไหมครับก็มีอยู่หายไม่หายแล้ว อ่าเอา เดี๋ยวผมลบฐานข้อมูลนี้ออกก่อน ล็อก โอเค หายแล้ว นะครับ สมมุติว่าเครื่องเพื่อนหรือว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ยังไม่มีฐานข้อมูลของเรานะครับ หน้าที่ของเราในการ Import ก็คืออันดับแรก เราต้องไปเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อน สนใจที่ตรงนี้นะครับ ฐานข้อมูลชื่ออะไร นะครับ ตั้งให้มันเหมือนกัน หากมันซ้ำกันกับในระบบก็เปลี่ยน อาจจะเป็นเลขสองอาจจะเป็นเลขหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีก็ตั้งได้ ก็ตั้งเป็น เหมือนกับขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งชื่อฐานข้อมูลก่อน แล้วก็เลือก collection ด้วย เสร็จแล้วก็ create จะได้ฐานข้อมูลมา เหมือนเดิม ทีนี้จะเอาข้อมูลเข้ามาเราก็แค่ import เข้ามาครับ import เข้ามา import เข้ามา import ไฟล์นั้นเข้ามา เนี่ยไฟล์ register cs สองเข้ามา ก็จะกลับมานะครับ กลับมาทั้งโครงสร้างและก็ข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราทำงานเรื่องนี้ เราก็ต้อง backup ใช่ไหมครับ backup ฐานข้อมูลไว้เสมอเสมอ นอกจากมันจะ backup โครงสร้างแล้วมันยัง backup ข้อมูลด้วยใช่ไหมครับ หากมาฝึกงาน เอาพี่ใช้ฐานข้อมูลอ่า MySQL น้องมา backup ข้อมูลให้พี่หน่อย ต้องทำแบบนี้นะครับ ต้องทำแบบนี้ ต้อง export ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะ backup ไว้ทุกๆสัปดาห์ก็ต้อง backup ฐานข้อมูลออกมา มันจะได้มาทั้งตารางแล้วก็โครงสร้าง entity ของมันนะครับ แล้วก็มาทั้งข้อมูลด้วย การบ้าน ตอนนี้ผมมี สาม ตาราง ตารางนี้ทำเสร็จแล้ว
ไปทำให้หมดนะ
ใช่ ตารางนี้ทำเสร็จ